สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามร้อยเก้าสิบสอง นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะอย่างที่พี่ๆเห็นนะตอนนี้นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอ่าเป็นพิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A นะครับวันนี้นะครับผมก็จะนำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับได้รับชมเอามาแบ่งปันราคากันนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับอ่าขอรูปเพิ่มเติมก็ทักไลน์บ้านเขียวได้เลยนะพี่นะ มามามาชมกันเลยนะครับ อ่าองค์นี้ขอไปไวๆนะพี่นะองค์นี้นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A นะครับอ่าพิมพ์นิยมพิมพ์นิยม A ดูยังไงนะพี่นะตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นเส้นร่องยาวเห็นไหม ถ้าเป็นนิยม B เขาจะเป็นเนื้อตันนะครับเป็นเนื้อก้อนตรงนี้นะครับอ่าแล้วอีกอย่างนะครับพิมพ์นิยม A เขาจะไม่มีมือรองนั่งนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์นิยม B เขาจะมีนิ้วมือนะครับอ่านิ้วมือยาวมาตรงข้างล่างนี้เลย อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับพิมพ์นิยม A นะครับเขาจะมีตาพระอินทร์นะพี่นะเห็นไหม นี่เนื้อตรงนี้นะครับเขาเรียกตาพระอินทร์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบคล้ายๆดวงตาพี่ เห็นไหม ไปดูมาจึ๊ก จึ๊กจึ๊กจึ๊กไงเห็นไหม อ่าเป็นคล้ายๆรูปเขาหลามตัดนะพี่ เขาเลยเรียกดวงตานะครับเราเรียกตาพระอินทร์นะพี่นะแล้วอีกด้านหลังนะครับด้านหลังเขาจะมีเนื้อเกินเห็นไหมเนื้อจากสังกติกับเส้นจีวรติดกันนะครับตรงนี้นะครับอ่านี่คือพิมพ์ A นะอ่าพิมพ์ A นะครับส่วนพิมพ์ B ก็ มีลักษณะ จุดแยกแยะต่างกันไปนะพี่ องค์นี้นะครับวรรณะเหลืองอมเขียวนะพี่นะเหลืองอมเขียวเห็นไหม เหลืองอมเขียวเห็นไหมเหลืองอมเขียว อ่าองค์นี้ต้องบอกพี่ๆว่าเป็นพระที่แบบ โหไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่นะผ่านการสัมผัสอย่างเดียวนะครับสัมผัสหมายความว่าสัมผัสมือผมนี่แหละครับเนี่ย จับส่องโอ้โห ได้มาแล้วจับส่องใหญ่เลยนะครับได้มาแล้วจับส่องแบบ โอ้โหใหญ่เลยนะพี่นะแต่ก็อดใจไม่ไหวนะพี่ได้สวยๆมาก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะครับได้สวยๆมาก็อยากจะเอามาแบ่งปันพี่ๆนะเผื่อจะเจอเจ้าของนะครับเผื่อจะเจอเจ้าของตัวจริงอ่ะมาครับดูดูนะครับ นี่ครับ ดวงตาเห็นไหมดวงตาเขาเรียกตาหมวกแก๊ปนะพี่นะเห็นไหม โอ้โหติดชัดเจนนะครับใบหูนี่บานใหญ่เป็นพระสังกัจจายเลยนะพี่เห็นไหม จมูกติดชัดเจนโด่งนะครับปากนะครับนี่ โอ้โหยิ้มสวยงามเลยพี่เห็นไหมไล่ลงมานะครับไล่ลงมานะครับ อ่านี่เห็นไหมมีดินดินขี้เบ้าด้วยเห็นไหม อ่าดินขี้เบ้านะครับเห็นไหม อ่าซอกคอลึกนะครับนี่เห็นไหมพี่ ซอกคอลึกนะครับเส้นนิ้วจีวรติดคมชัดลึกนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่มีเส้นแซมด้วยเห็นไหมครับพี่ อ่านะครับอ่าแล้วก็มีตาพระอินทร์นะครับ เนื้อหาต้องบอกว่าพระองค์นี้เก่ามากนะพี่นะอ่าเป็นเก่าจริงๆนะครับเนี่ยคราบก็จะเป็นคราบตะกันสีดำสีดำนะครับนี่ อ่าคราบตะกันสีดำ เห็นไหมครับ นี่เส้นริ้วจีวรต่างๆนะครับคมชัดลึกนะพี่นะเส้นริ้วจีวรต่างๆคมชัดลึกแบบนี้จะให้ว่าพระผ่านการใช้ได้ไงพี่พระสวยคมขนาดนี้นะอ่าพระไม่ผ่านการใช้แล้วครับผ่านแต่โดนมือจับตอนนี้แหละครับ อ่าเนี่ยสัมผัสจนแบบ หน้าพงหน้าผาก หัวเข่าริ้วจีวรอ่าผิวเปิดหลุดหมดแล้วนะครับพี่นะ อ่าอ่าเดี๋ยวบอกราคาก่อนเลยพี่บอกราคาก่อนเลยนะองค์นี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทพี่ หกพันห้าร้อย บาทมีราคาในใจใส่มาเลยพี่องค์นี้นะต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยคมชัดลึกอีกองค์นึงแล้ว คมไม่คมธรรมดานะพี่นะคมสวยๆแบบนี้หายากด้วยนะอ่าคมสวยๆแบบนี้หายากด้วยนะครับดูใต้ฐาน อ่าใต้ฐานเห็นไหมครับมีรอยก้านช่อชนวนนะครับการช่อชนวนก็อาจจะไม่ได้กลมเสมอไปนะครับไม่ได้กลมนะครับ อ่าไม่ได้กลมนะครับนี่เห็นไหมใต้ฐาน มีเม็ดมะละมะละนะครับมีนี่มีขี้เบ้านะครับ อ่าแล้วก็จะมีการแต่งตะไบโบราณโบราณนะพี่ๆนะเห็นไหม อ่านี่ด้านข้างครับพี่ๆดูดูสังเกตด้านข้างเห็นไหมโอ้โหองค์นี้นะ หกพันห้าร้อย บาทใครได้ไปคุ้มสุดๆพี่กับพระสวยๆแบบนี้นะพระสวยๆเด้งๆแบบนี้พี่พระแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับจะผ่านแค่ตอนผมนี่แหละครับผมจับให้พี่ๆดูนี่แหละครับ อ่าเห็นไหมแล้ววันแล้ววันนี้ก็ส่องทั้งวันนะแล้ววันนี้ก็ส่องทั้งวันนะครับ ชอบนะครับเจอองค์ชอบตัวองค์ถูกใจก็ จับมาส่องทั้งวันนะครับโดยไม่ได้คิดว่าพระจะสึกแบบ ผิวจะเปิดแบบนี้นะพี่นะผม องค์นี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทพี่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับดูใต้ฐานดิ เห็นไหม ดูเนื้อดิ เนื้อเหลืองอมเขียวไหมครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ใต้ฐาน อ่าไล่ลงมานะครับนี่เห็นไหม นี่ตาพระอินทร์นะครับนี่ นี่นี่นี่ตาพระอินทร์ตรงนี้นะครับนี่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  นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับอ่า อ่าไล่ดูเนื้อนะครับไล่ดูเนื้อนะครับดูความเก่านะครับคราบตะกันสีดำต่างๆนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนี่ครับนี่ตาปากจมูกติดชัดเจนนะครับ ใบหูนะครับเห็นไหม อือหือพี่จ๋า แบบนี้ไม่ชอบผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะพี่นะอ่าแบบนี้ไม่ชอบผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับองค์นี้นะครับเอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองพี่ เห็นไหมครับดูเนื้อดิครับดูส่อง นะครับดูใบหน้าเลยครับเห็นไหม พี่ๆดูนะครับเห็นไหม หกพันห้าร้อย บาทนี่คุ้มนะครับพี่ คุ้มเกินคุ้มนะครับพี่คุ้มเกินคุ้มต้องบอกเลยนะครับกับพระเก่าๆแบบนี้นะพี่นะพระเก่าๆแบบนี้นะครับ อ่าราคานี้คุ้มเกินคุ้มครับ หกพันห้าร้อย บาทพี่ หกพันห้าร้อย บาทอ่าพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับพี่นะโอเคครับองค์นี้เปิดไว้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ